วัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ ทางช่องฟุตบอลสเตชันสถานีฟุตบอลทุกท่านนะครับนะ วันนี้ก็มาพบกับผมปั้นปรินทร์สุนทรวัฒน์อีกครั้งหนึ่งนะครับ กับคลิปที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับฟุตบอลนะครับนะ วันนี้ผมก็อยากจะมาพูดคุยเกี่ยวกับ เลสเตอร์ซิตี้ครับนะครับ สวัสดีแฟนๆเลสเตอร์ทุกท่านด้วยนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับนะ มาพูดคุยถึงปัญหาครับของ เลสเตอร์ซิตี้ครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับเลสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลนี้นะครับทำไมฟอร์มถึงไม่ดีเลยนะครับในในการที่เปิดพรีเมียร์ลีกมาและรวมถึงในฟุตบอลยุโรปถ้วย ยูโรปาลีกด้วยนะครับนะวันนี้ก็มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ คือ เอาตรงๆเลยตอนที่ช่วงเปิดฤดูกาลใครรู้สึกเหมือนผมบ้างว่าโอเคเว้ยเลสเตอร์เปิดฤดูกาลได้ดีในการที่อ่ะได้แชมป์นะครับฟุตบอลคอมมูนิตี้ชิลด์ในการที่ชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ หนึ่งศูนย์ จากการ จุดโทษของแคลชีอีเฮนาโชที่ยิงเข้าไปเป็นประตูชัยแล้วก็คว้าแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์เหนือแมนซิตี้ได้ รวมถึงการที่เปิด King Power Stadium นะครับในการที่เอาชนะ Wolverhampton Wanderers ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผมก็มองว่าเออโอเคโมเมนตัมมันดีแต่ เอาตรงๆเลยผมมองว่า จุดเปลี่ยนก่อนเปิดฤดูกาลของเลสเตอร์คือไอ้นัดที่อุ่นเครื่องใน King Power ครับที่เจอกับเบียริอันแล้วก็ เวสลีย์โฟฟาน่าครับไปโดน เฟอร์นันโดนินโญ่เนี่ยโอ้โหเสียบ คือเสียบจนเจ็บเลยอะนะครับเจ็บพักยาวเลยครับสำหรับเวสลีย์โฟฟาน่านะกองหลังชาวฝรั่งเศส คือโอ้โหมัน ผมเห็นแล้วก็แบบหดหู่นะแทนแฟนเลสเตอร์นะครับ แล้วก็พอหลังจากชนะวูฟ หนึ่งศูนย์ เนี่ยหลังจากนั้นครับโอ้โห นัดต่อมาครับนัดที่สองของฤดูกาลนั้นในพรีเมียร์ลีกบุกไปแพ้เวสต์แฮม สี่หนึ่ง ครับโอ้โหนัดนั้นโดนใบแดงโดนใบแดงของอโยเซ่เปเรสด้วยนะครับ แล้วหลังจากนั้นครับก็โอเคกลับมาชนะนอริช สองหนึ่ง นะครับ แล้วก็ แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้คาบ้าน ศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วก็ในบอลยุโรปเนี่ยก็เสมอนาโปลี สองสอง ใน King Power นะครับนำก่อนสองลูกด้วยแต่โดนตีเสมอ สองสอง หลังจากนั้นครับในลีกก็ยังมาแพ้ไบรตันนะครับแล้วก็ ฟุตบอลลีกคัพนะครับก็บุกไปชนะมิลวอล สองศูนย์ นะครับแล้วก็มาเสมอเบอร์ลี่ สองสอง ครับในพรีเมียร์ลีก และก็ บุกไปแพ้เลเกียวอร์ซอนะครับ หนึ่งศูนย์ ทีมจากโปแลนด์แล้วก็ที่ผ่านมานะครับวันอาทิตย์นะครับที่ผ่านมาก็ เสมอคริสตัลพาเลซ สองสอง แบบนำก่อนด้วยนะครับโอ้โหทำให้ แหมฟอร์มเลสเตอร์นี่ไม่ดีเลยนะครับและตอนปัจจุบันครับในลีกครับ อยู่อันดับที่สิบสามนะครับชนะสองเสมอสองแพ้สามนะครับ ยิงเก้าเสียสิบสองนะครับมีแปดคะแนนนะครับส่วนในฟุตบอลยุโรปนะครับเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับโอ้โหอยู่อันดับ สุดท้ายของ ยูโรปาลีกนะครับนะมีอยู่แค่คะแนนเดียวโอ้โหเท่ากับนาโปลีนะครับ โอ้โหถือว่า นี่ครับถ้าดูจากที่ผมไล่เรียงมาเนี่ยเลสเตอร์นี่โอ้โหฟอร์มนี่ ไม่สวยสักเท่าไหร่เลยนะครับและปัญหาที่ผมว่าหลายๆท่านก็น่าจะเห็นเลยก็คือหนึ่งครับ ในเรื่องของเกมรับครับ เกมรับเนี่ยโอ้โหไม่ค่อยดีเลยนะครับนะโอเคเกมรุกอาจจะยิงได้ก็จริงนะครับ แต่เกมรับนี่โอ้โหไม่ดีเลยดูจากในพรีเมียร์ลีกเจ็ดนัดนะครับ เสียไปสิบสองประตู นะฮะนะ คือ มันเป็น เฉลี่ยเนี่ยเสียนัดละเกินหนึ่งลูกครับโอ้โหลูกกว่าๆนะครับ นะ ส่วน ผมว่า คือต้องให้เวลาสำหรับยานิกเวสเตอร์การ์ดนะคือเวสเตอร์การ์ดเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เป็นนักเตะที่ เป็นเกรดแบบ A หรือเกรด B บวกอะไรก็เป็นเกรด C บวกถึง B อะไรแบบนี้สำหรับยานิกเวสเตอร์การ์ดนะผมมองว่า คือเวสเตอร์การ์ดเนี่ยช้าแล้วก็เหมือนกับว่า ยังต้องปรับตัวกับเลสเตอร์ นะครับนะ อาจจะเป็นเพราะว่าเวสเตอร์การ์ดเนี่ยมาเล่น มาเล่นหลังคู่ไงคือผมเคยเห็นแบบเวสเตอร์การ์ดเขาเล่นกับเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยบางครั้งเล่นหลังสามนะครับ คืออาจจะต้องมีตัวช่วยเวสเตอร์การ์ดเพราะว่าแน่นอนว่าจุดเด่นของเวสเตอร์การ์ดไม่ใช่ความเร็วครับแต่เป็นทางด้านของ เกม แบบว่าลูกโหม่งครับนะครับนะสำหรับยานนิกเวสเตอร์การ์ดนะ นะครับ และการขาดหายไปของเวสลีย์โฟฟาน่าครับเนี่ยสำคัญนะครับและยังมีแบบ เจมส์จัสตินที่เจ็บไปสำหรับแบ็กซ้ายนะครับ อีกปัญหาหนึ่งครับที่ผมมองคือแบรนดอน โรเจอร์ครับ คือโรเจอร์เนี่ยเป็นตั้งแต่อยู่ลิเวอร์พูลแล้วนะครับคืออะไรคือ ปีแรกๆเนี่ยจะดีแต่เริ่มเข้าปีที่สองปีที่สามเนี่ยฟอร์มจะเหมือนกับว่ามันมันตันๆมันตื้อๆยังไงไม่รู้ นะครับ ที่ผมมองนะสำหรับปัญหาอีกปัญหาหนึ่งคือแบรนดอน โรเจอร์เนี่ยมันเหมือนกับ แล้วมันก็จะต่อไปข้อต่อมาคือผมว่า อาจจะมีปัญหาภายในนะครับปัญหาภายในคือไม่ว่าจะเป็นอย่างแบรนดอน โรเจอร์นะครับ กับนักเตะหรือแบรนดอน โรเจอร์อยากจะออกไปแล้วก็ทางด้านของ เตเลมันอย่างเงี้ย นะครับนะที่ก็โอ้โห น่าจะใจใจเตเลมันเนี่ยผมว่าน่าจะไม่อยู่กับเลสเตอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะจากที่ผมดูการเล่นของเตเลมันนะ ผมว่าเตเลมันเขาดีได้มากกว่านี้แต่เหมือนกับว่าเขารู้สึกว่ามันทีมเนี้ย มันเป็นทีมที่แบบว่า ไม่ไม่โอเคสำหรับยูริเตเลมันนะผมมองอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าโอ้โหดูจากการเล่นอะไรหลายอย่างเตเลมันดูเหมือนกับว่าแบบมีหลายจังหวะที่เขาไม่ค่อยพอใจก็ผมก็เข้าใจนะเพราะว่าเตเลมันเนี่ยถ้าเอาจริงๆแล้วอยู่กับทีมใหญ่ได้ดีเลยนะครับแล้วก็มีทีมใหญ่เนี่ย แบบให้ความสนใจนะครับสำหรับยูริเตเลมันนะซึ่งผมมองว่าปัญหาหลายๆอย่างมารุมเร้าเนี่ยมันทำให้ฟอร์มเลสเตอร์เนี่ย ไม่ดีเอาซะเลยแต่ที่เรามาคุยกันเนี่ย ผมเชื่อเลยว่าหลายๆคนอาจจะด่าทีมอาจจะแบบว่าไม่พอใจทีมแต่ผมเชื่อเลยว่าทุกคนที่ไม่พอใจหรือด่าเนี่ยเพราะอยากให้ทีมดีขึ้น ถูกไหมครับผมก็อยากให้เลสเตอร์ดีขึ้นเหมือนกันเพราะว่า มันเป็นทีมที่ดีอ่ะแล้วแน่นอนว่าโอเคก็เป็นทีมคนไทยผมก็ให้กำลังใจช่วยส่วนหนึ่งแล้ว มันก็เป็นทีมรองจากที่ผมเชียร์แมนยูแล้วก็เลสเตอร์นี่แหละที่ผมคอยเอาใจช่วยให้กำลังใจผมก็อยากให้ทีมมันดีนะครับสำหรับเลสเตอร์ซิตี้นะ เพื่อที่จะอยากให้พัฒนาแล้วก็มาคุยปัญหากันแฟนๆคนอื่นมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับตอนนี้ผมว่าเลสเตอร์เนี่ยต้อง ใช้ช่วงเวลา FIFA Day ตรงนี้ที่พักไปเนี่ยทีมชาติไปเนี่ย ไปปรับแบรนดอน โรเจอร์เนี่ยต้องไป ปรับไปทำการบ้านนะครับให้ ทำให้โมเมนตัมเนี่ยมันกลับมาสู่ทีมนะครับผมเชื่อว่า มันเลสเตอร์จะกลับมาได้นะครับแต่หนึ่งเลยปัญหาใหญ่สุดเลยก็คือต้องแก้เรื่องของเกมรับนะครับคือ ทางด้านของเลสเตอร์เนี่ยในยุคโรเจอร์เนี่ยกับเอาในยุคของลานิเอลี่แล้วกันที่เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับแล้วก็ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยต่างกันตรงที่อะไร โรเจอร์เนี่ยเกมไม่ได้เล่นเกมรับดีขนาดนั้นนะครับ สำหรับแบรนดอน โรเจอร์เนี่ยคือเป็นทีมที่เป็นโค้ชที่เน้นเกมรุกนะครับแต่ลานิเอลี่ลานิเอลี่เนี่ยเน้นสมดุล สี่ สี่ สอง นะครับสำหรับโค้ชลานิเอลี่ปัจจุบันก็ไปคุมวัตฟอร์ดแล้ววัตฟอร์ดนะครับ นะก็เดี๋ยวต้องผมเชื่อว่าโรเจอร์เนี่ยต้องทำการบ้านแล้วก็ต้องทำพาทีมกลับมานะครับนะสำหรับ แบรนดอน โรเจอร์นะครับก็ขอให้ เลสเตอร์ฟอร์มกลับมาแล้วกันคิดในแง่ดีนะครับเจมี่วาร์ดี้ตอนนี้ยังเป็นดาวซันโวอยู่เกมรุกไม่ได้มีปัญหานะครับแต่มันอาจจะอยู่ที่เกมรับที่แน่นอนนักเตะบาดเจ็บแล้วก็ไม่มีอย่างจอห์นนี่อีแวนเนี่ยก็ ยังไม่สมบูรณ์ใช่ไหมเวสลีย์โฟฟาน่าเจมส์จัสตินอีก นี่ครับดูตารางคะแนนครับเลสเตอร์อยู่อันดับสิบสาม เจ็ดนัดมีแปดคะแนนนะครับผมเชื่อว่า ต้อง ลองใช้ ริคาโดเปเรล่านะครับริคาโดเปเรล่าเป็นแบ็คขวาแล้วก็เอาคาสตานไปเป็นแบ็คซ้ายผมว่าน่าจะโอเคกว่า น่าจะโอเคกว่าไลอันเบอร์ทรานที่โอเคยัง ผมว่ายังไม่ค่อยโอเคซึ่งนักเตะใหม่หลายๆคนผม ต้องรอการปรับตัวแต่คนที่ผมเห็นว่าดีที่สุดนะคืออเดโมล่าลุกแมนครับ ของเลสเตอร์ปีนี้นะ ก็อยากให้ โรเจอร์พาทีมกลับมาให้ได้นะครับนะ คือเราก็อยากให้นักเตะใหม่เข้ากับทีมได้เร็วๆนะครับแต่คนที่เล่นได้ชื่อดีและผมชื่นชมเลยก็คือในเรื่องของ ทางด้านของวาร์ดี้ครับและอีเฮนาโชเนี่ยทำได้ดี นะครับนะแล้วก็ลุกแมน และนัดที่แล้วที่เสมอพาเลซ สองสอง มันไม่มีทางด้านของ เอ็น ดี ดี ด้วยนะครับนะก็เลยอาจจะมันเป็นปัญหาตอนนี้ก็ช่วงทีมชาตินี้ผมเชื่อว่าไป พักฟื้นครับแล้วก็ไป ซ้อมแล้วก็ทำงานแล้วก็กลับมานะครับนะก็วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากสำหรับการรับชมและติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแฟนเลสเตอร์รู้สึกอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันครับว่าคุณคิดว่าเป็นอย่างไรบ้างแล้วที่ผมขึ้นรูปไว้นี้ Line Square ครับที่เข้ามาพูดคุยกันเกี่ยวกับฟุตบอลนะครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลไทยฟุตบอลต่างประเทศหรือลีกอื่นๆเข้ามาพูดคุยกันครับ ขอบคุณทุกท่านมากสำหรับการรับชมและติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย